And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเราหายกันไปหลายวันเลยนะครับสำหรับคลิปการแข่งขันบอมสกี้วิทยาลีกหรือ บี ซี แอล นะครับแต่ต้องนำมาให้รับชมกันเพราะว่าคือรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับซีซั่นสองร้อยสอง ฟูลคัลเลอร์ทีมชาติครับฟูลคัลเลอร์ทีมชาติอังกฤษนะครับเล่นโดยคุณแทนที่เข้ามาเล่น บี ซี แอล ครั้งแรกนะครับพบกับมหาเทพอย่างคุณปอนกับฟูลคัลเลอร์ฝรั่งเศสครับไปดูกันเลยใครจะเป็นแชมป์ครับ
สวัสดีครับ ผมปอนด์ ธนากร หรือคันโตน่ารวย เจอกันครับ
สวัสดีครับ ผมคุณแทนพานุวิทย์นะครับ เพิ่งลงแข่งครั้งแรกฝากตัวด้วยนะครับ
ฟูลคัลเลอร์ทีมชาติสามารถใช้นักเตะตำนานที่แขวนสตั๊ดไปแล้วมาร่วมเล่นกับทีมชาติรุ่นน้องได้นะครับ ห้า หนึ่ง สอง สอง ฝรั่งเศสของคุณปอนเหมือนเดิมครับ quick counter ประตูเป็นไม้เมยอง เซนเตอร์สามคนนะครับลียงตูลาม ดาโยปาเมกาโน แล้วก็วิลเลียมซาลิบานะครับ แบ็กซ้ายเตโอเอนังเดส แบ็กขวาโจนาธานครอสนะครับ กลางรับปาติเวล่ากลางลุกสองคนนะครับ ทางซ้ายคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู ด้านขวาอองตวนกิสมันนะครับ คู่หน้าเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ยืนคู่กับโคโรโมนี่นะครับ ส่วนฝั่งฟูลคัลเลอร์ทีมชาติอังกฤษของคุณแทนนะครับ สี่ สอง หนึ่ง สาม possession game นะครับ โอ้โหการ standard หลายตัวเหมือนกันนะครับ ประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ด คู่เซนเตอร์มาร์เกฮีกับฟิโกโยโตมารีครับ แบ็กซ้ายลุคชอ แบ็กขวาเบนไวท์กลางรับเดแคลไลส์ครับ แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ ยืนต่ำหน่อยนะครับ คอนเนอร์กาเลเกอร์ กลางลุกชูดเบลลิงแฮม ปีกด้านซ้ายแอนโทนีกอร์ดอนครับ ด้านขวาจอร์ดอนซานโช และหน้าเป้าเป็นมาคัสแรดฟอร์ดนะครับผม ถ้าดูจากการ์ดแล้วเนี่ยเป็นรองคุณปอนอยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ บอลนัดเดียวเนาะ เออเราปรับเพิ่มเวลาจาก หก นาทีเป็น แปด นาทีนะครับ ถ้า เก้าสิบ นาทีในเกมเสมอกันต่อเวลาพิเศษ ถ้ายังเสมอกันนี่ก็ดวลจุดโทษตัดสินแชมป์นะครับผม เอาละครับ เกมเริ่มแล้วนะครับ ฝรั่งเศสของคุณปอนเนี่ยเคลียร์ก่อนนะครับ บุกจากซ้ายไปขวามากับชุดเสื้อน้ำเงินนะครับ ส่วนอังกฤษของคุณแทนนะครับ บุกจากขวาไปซ้ายมากับชุดขาวนะครับ มาจู่โจมทางซ้ายก่อนเลยครับ เตโอเปิดเลียดเข้ามา เข้ามือของฟิกฟอร์ด เฮ้ย อะไรนะ พูดอะไรชัดๆหน่อย พิกฟอร์ด พิกฟอร์ด ออกไว้ไปทางซ้ายครับกอร์ดอน โอ้โห แบบว่าเบิ้ลจังหวะเดียวไม่ถึงเพื่อนนะครับ บอลเป็นของคุณปอนอีกครั้งหนึ่งครับ มัวนี่ให้ที่บัปเป้ บอลจังหวะเดียวแม่นมากครับ กูเอ็นคุณครูให้เตโอย้อนมาที่มัวนี่ นี่ไง หนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้โห จากความผิดพลาดในการออกบอลทางซ้ายนะครับ ผมกอร์ดอนป้ายเข้าไปแล้วไปติดผู้เล่นของคุณปอนนะครับผมแล้วก็เล่นจังหวะง่ายๆครับคุณปอนค่อยๆเปาะมาเนี่ยชิงจังหวะเดียวแม่นๆนะครับไปทางซ้ายแล้วดึงกลับตรงกลางนะครับ สุดท้ายป้ายด้วยซ้ายลูกนี้ตักๆนะครับ เบาๆด้วยนะแต่เล่นทิศทางนะครับ จากโคโลมัวนี่ ดูครับ เปลี่ยนแกนไปมาเพื่อให้แนวรับของฝั่งคุณแทนเนี่ยเสียรูปขบวนไปนะครับ แล้วก็ยิงแบบเน้นทิศทางฮะเป็นประตูแรกครับ นาทีที่แปดเท่านั้นเองครับ จากโคโลโมนี่ครับ แต่นี่เพียงแค่เริ่มต้นนะครับ ยังมีเวลาอีกเยอะครับแต่คุณปอนก็ชิงความได้เปรียบไปก่อนนะครับ เริ่มต้นนี้สำคัญนะฮะมาดูจังหวะเกมบุกของคุณแทนมากนะครับ ผมกอร์ดอน speed มาย้อนมาที่ลุคชอตบเข้าในครับเบลลิงแฮมย้อนมาทีนะครับกาลเกอร์ให้ที่ลุคชอได้เปิดเข้าไปแล้วกระโดดลูกนี้บอลย้อยเอ้าไม่เข้าประตู แรดฟอร์ดยืนดูบอลอยู่นะ <laughs> ไม่เข้าไปชาร์จต่อต่อจังหวะที่สองนะครับ ไมค์เมยองทุบมาจากเส้นประตูเลยนะครับยังได้ต่อเนื่องนะครับฝั่งคุณแทนไลส์ แต่แค่ไลส์ให้มาที่เบลลิงแฮมแต่ชิงนี้ติดตุลามครับ บอลเป็นของโจนาธานครอสออกไปทางซ้ายนู่นนะครับเอ็นคูออกไปตรงที่หลวมๆหน่อยนะครับ อยู่ครับแคบเกินไปออกไปทางซ้ายอีกทีหนึ่งหมุนหนึ่งรอบครับเตโอเปลี่ยนแกนมาจากซ้ายมาขวาครับ <laughs> แล้วให้นักเตะอังกฤษเนี่ยคือเทกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับเพราะเทข้างหนึ่งก็เปลี่ยนแกนเวียร่าเบิร์นไปข้างหน้าติดกาลาเกอร์เอาละครับเอากลับคืนมาได้แล้วครับผมขวาสุดนุ่นมีอยู่ครับ อ้าวหลุดเฉยกอร์ดอนมาแล้วจ้าโอ้โหไปยังไงดีโยกโยกเข้าไปแล้วปั่นโลนี้ชนสามเหลี่ยม เปิดจังหวะกด double touch แล้วลืมไปว่าไม่มีหรือเปล่าครับผมกดแล้วยึกยึกยักนะครับผมแต่กลายเป็นดีไปซะงั้นนะครับได้ปั่นด้วยว่ายังดวงไม่มีครับคุณแทนเกือบจะได้ประตูตีเสมอครับ นะเป็นเล่นไปนะครับของไม่ดีไม่จริงเนี่ยคือไม่มาถึงนัดชิงชนะเลิศนะครับเอาบอลยาวแล้วบอลนัดเดียวด้วยนะครับจังหวะต่อจังหวะนี้อาจจะพลิกเกมได้เลยนะครับแต่ตอนนี้คุณปอนยังนำอยู่นะครับเอ็นกุนคู่ให้ข้างในครับเวล่าเบิ้ลไปครับโมนี่พลิกแล้วให้ที่บัปเป้ หมดลมไปแล้วครับเอาละออกไวๆจะให้ที่กอร์ดอนไม่ได้ครับติดตุลามเบิ้ลไปข้างในครับคุณปอนเปลี่ยนแกนไปมาซ้ายขวานะครับเอ็มบัปเป้เนี่ยมันทันแล้วโคมัวนี่โอ้โห ยิงไปแล้วยังไงไม่รู้ว่ามีตัวบล็อกอยู่มีตัวขวางอยู่ สองสาม คนนะครับแต่ว่าใช้จังหวะ double touch จับบอลแล้วยิงด้วยซ้ายครับ ติดเซฟของจอร์แดนพิกฟอร์ดนะเป็นลูกเตะมุมครับ นี่เป็นลูกเตะมุมครั้งแรกของแมตช์นี้นะครับผมเอ็นคุนคู เล่นลูกเลียดสั้นๆ fake shot หนึ่งจังหวะดึงแล้วหมุนโอ้โหเหลี่ยมไม่ดีฮะไลส์เอาบอลกลับมาแล้วจ่ายยาวๆข้างหน้าแรดฟอร์ดโอ้โหตัวความหวังครับ เตโอชนะซานโชได้ครับย้อนกลับมาข้างในยังแก้ไขมาได้ครับคุณปอนเบิ้ลไปเหลี่ยมยังดีอยู่ครับเอ็มบัปเป้เอ็นคุนคูให้ที่เตโออีกทีหนึ่งเอ็นคุนคูให้บัปเป้ไม่ยิงให้มูอานี่ปั้นต้องย้อนไปนู่นเลยย้อนไปไกลเอาเลยครับแรดฟอร์ดลงมาช่วยล้วงบอลได้จ่ายให้ซานโชซานโช speed ไปแล้วครับหนีซาลิบาได้ข้างหน้ายังมีตูลามใช่ไหมตูลามขวางอยู่ซานโชให้มาที่เบนไวท์เติมมาแล้วครับข้างในมีแรดฟอร์ดปอนเข้ามาแล้วขึ้นไม่ถึงครับ ยังได้อยู่ครับซานโชย้ำอีกทีหนึ่ง รอจังหวะอยู่เอายังไงดี ให้เบลลิงแฮมแล้วกัน
There will be one minute added time.
โอ้โหทดหนึ่งนาทีทดหนึ่งนาทีเพลงนี้สุดท้ายหรือเปล่าเตโอเคียวมาจานก็เป่าจบไปเลยครับแม่หามุมเปิดไม่ได้ จบไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ในสี่สิบห้านาทีแรกนะครับห้าสิบแปดต่อ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลนะครับฝั่งของคุณปอนมีโอกาสยิงไปสองครั้งนะครับ ได้มาหนึ่งประตูคุณ
Would the owner of a blue car parked outside the stadium gate kindly remove it, as it is about to be towed away?
แทนมีโอกาสยิงไป หนึ่งครั้งเหมือนกันนะครับผม ก็หวาดเสียวเหมือนกันนะ ฮะจากลูกปั่น ไกลของแอนโท นีกอร์ดอนนะครับไปติดสามเหลี่ยมนะครับผม นักเตะของคุณแทนนี่เป็น full color ก็จริงนะครับแต่ว่าไม่มีตำนานเลยนะจริงๆนักเตะอังกฤษก็มีตำนานอยู่ หลายตัวเหมือนกันเนาะเท่าที่นึกออกก็มี ใครอะเวลูนี่อ่าไม่ใช่ <laughs> ไม่เกี่ยวจอห์นเทอร์รี่ไม่ใช่
Substitution in progress.
ลีโอเฟอร์ดินานด์ไม่ใช่ นึกมาแต่ละตัว เอาละครับมาชมเกมกันต่อนะครับโอ้โหซานโชถูกถอดออกไปแล้วนะครับส่งจารอดบอเว่นลงมานะครับผมนี่ก็เป็นซีซั่นซีซั่น full ทีมชาติปัจจุบันได้เหมือนกันนะครับเนี่ย เบริซี่เอเซ่เสียบอลไปนะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้แล้วบอลเป็นของฝรั่งเศสแล้วครับจังหวะเสียบอลแบบนี้แล้วจะวังโดนสวนด้วยนะครับสวนไปได้โล่งเลยเอาบอลกลับคืนมาได้ครับมีเปลี่ยนตัวสำรองหลายตัวเหมือนกันนะครับโอ้โหเหล่ากองทัพตัวสำรองเหมือนจะเปลี่ยนครบเลยหรือเปล่าครับโควต้าห้าตัวโฟเดนแทงมาที่เอเซ่เอาแล้วเอเซ่ยกข้างในแล้วปั่นลูกเดียว ชนเสาเหลี่ยมนอกครับ แม้ไม่ยอมนี่คือ คือไม่ถึงแล้วนะครับแต่ว่ามันไปเช็ดเหลี่ยมนอกดูครับปิ้งโอ้ยของไม่พอครับเอเซ่เอ้เห อุ้ยอะโมโหเลยครับมีโอกาสเฉียวไปเฉียวมาชนเสาชนคาน ประตูแรกยังไม่มีแล้วไม่ดูไม่โดนมือของเมยองด้วยนะครับเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับ ทำเป็นเล่นไปนะฮะจังหวะเพียงแค่น้อยนิดเนี่ยสร้างสรรค์โอกาสได้เลยนะครับอย่าลืมไปนี่คือนัดชิงชนะเลิศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่แข่งก็ต้องไม่ธรรมดาเอาเตะที่ไปก่อนครับเพื่อความปลอดภัยตุลาม คุณปอนต้องระวังความเร็วความจี๊ดของเอเซ่ให้ดีนะครับแทนใช้ จังหวะปีก ที่มีความเร็วแบบนี้แล้วกองหน้าจะเป็นโอเลวัตกินนะครับผมตัวจบสกอร์ซะด้วยนะครับลงมา ดูกันครับ ลูกเตะมุมของเจมส์วอร์ดพาวส์ครับเปิดโค้งเข้ามาเอาเข้าไปเลย เฮ้ย เข้าไปเลยครับ แล้วเป็นเครดิตของเจมส์วอร์ดพาวส์ด้วยนะครับไม่ใช่ own goal เลยนะครับมีตัวเฝ้าเสาเนี่ยเตะเข้าประตู แต่บอลอาจจะเข้าประตูไปแล้วนะครับโอ้โหดูความโค้งความโค้งของวอร์ดพาวส์ นี่ผม ไม่ได้เห็นการทำประตูจากลูกเตะมุมใน บี ซี แอล มานานมากนะครับทุกคน ดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะไม่ค่อยมีใครกล้ายิงแบบนี้ดูฮะยิงเลยนะฮะตัดสินใจยิงเลยนะครับนั่นคุณแทนโอ้โหสุดจริงครับ วอร์ดพาวส์ครับดูอีกทีหนึ่งครับปั่นโค้งลูกนี้อือหือ หรือดูเหมือนจะเคลียร์นะครับแต่ว่ามันเป็นเครดิตเนี่ยเกมมองว่าเป็นเครดิตของวอร์ดพาวส์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าบอลมันเลยเส้นไปแล้วเต็มใบนะครับผมจังหวะที่ตัวเฝ้าเสาได้เคลียร์เข้าประตูนะฮะโอ้โห ลูกเตะมุมครับเป็นประตูใช้เอ้ยไม่ใช่ดิประตูตีเสมอให้กับคุณแทนครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเหลือจะเชื่อ เออไม่เคยไม่ค่อยเห็นจริงๆนะครับผมอาจจะมีเคยทำประตูได้ใน
Substitution for France,
บี ซีแอล
number nine.
เมื่อนานมากแล้วนะถ้าแบบ การทำประตูจากลูกเตะมุมนะครับคือถ้าเป็นการเล่นออนไลน์หรืออะไรเงี้ย
Coming on to replace him is number thirty-nine.
คลิปลูกยิงจังหวะสวยๆเนี่ยมีส่งกันมาเยอะเหมือนกันนะครับลูกเตะมุมนะแต่ในการแข่งขันแบบนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครตั้งใจแบบตัดสินใจจะยิงแบบนี้แล้วได้นะครับเอาละครับกลับมาเท่ากันแล้วครับแล้วเอเซ่มาอีกแล้วครับความจี๊ดมาแล้วอู้ไปไม่ได้ดึงก่อนดึงก่อนดึงกลับดึงกลับดึงกลับแล้วตวัดย้อนมาให้วอร์ดพาวส์ตวัดอีกทีนึงโอ้ยไปสกิดนิดนึงครับบอลเป็นของ
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
คุณปอแล้วครับมาถึงมาทิสเตล ให้มาที่อนุนคูเบิลต่อโอ้โหเบิลมาเป็นโรบิโน่นะครับผมหลุดเลยหรือไม่หลุดอ่ายังมีดิแคลไลซ์ครับเก็บได้แล้วเกี่ยวมาทางขวาโบเว่นโอ้โหโบเว่นยกไปเฉยไปได้ยังไงไม่รู้ให้ที่วัดกินไม่พร้อมนะเพื่อน ติดตูรามอย่าลืมว่าเซนเตอร์สามคนนะครับคุณปอนดักได้อีกแล้วครับโฟเดน ตอนนี้กำลังใจมาเต็มๆนะครับคุณแทนเอเซ่โอ้โหโยกไม่ผ่านคอสครับเอาแล้วจ่ายไม่ดีครับติดโฟเดนเอาแล้วครับโอกาสเอเซ่ป้ายเข้ามาโอ้โหขายังยาวอยู่ <laughs> ที่ตุลามยังเก็บได้อยู่ครับดักกันไปดักกันมาเอเบริซีเอเซ่เอเซ่ให้ง่ายๆที่โฟเดนโฟเดนตักลูกนี้ติดเวียร่าครับแล้วเคลียร์มาเอาไลส์ยังดักได้อยู่แล้วเบิ้ลต่อมาครับโบเวนโบเวนตวัดมาขวาให้วอร์ดพาวส์เป็นไวเตอร์ขึ้นมาครับเปิดเอ็นคอสซิ่งกระโดดทีมแล้วไม่ได้ติดแซงของไม้แมยังโอ้ยังหอบกันนะบุกอยู่นะครับคุณแทนเอาใหม่ ไปติดแล้วครับเตโอคุณปอจะแก้ไขสถานการณ์นี้ยังไงครับโดนบุกอยู่ฝั่งเดียวยังไงโดนดักอีกแล้วครับบอลเป็นของคุณแทนเล่นด้วยความมั่นใจแล้วทีนี้บอลเช็ดมาไลส์เบิ้ลต่ออีกทีนึงครับเป็นไว้เบิ้ลไปข้างในครับโบเวนเล่นกับไว้ครับหาจังหวะเบิร์จับยาวไปแล้วก็เสร็จเลยครับแบบนี้ครับเตโอเตโอเปลี่ยนแกนไปฝั่งนู้นเลยนะครับต้องเล่นบอลยาวเลยครับกองกลางน้อยนะอ่ากิสมันให้ที่ครอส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 หมุนกลับมาครับมาที่เวล่าเวียล่าเปลี่ยนแกนมาซ้ายสุดนะครับโค้งชักเช็ดเข้าไปแล้วให้มาที่แตวเบิ้ลต่อมา จังหวะบอลของคุณปอนต้องเล่นลักษณะบอลยาวเพราะว่าตรงกลางนี่จะมีกองกลางแค่สามคนนะครับแล้วยืนห่างกันด้วยนะครับจะไปต่อบอลสั้นเน้นตรงกลางนี่จะเสียเปรียบนะครับเน้นบอลข้ามฟากแบบนี้ เหลือเก้านาทีสุดท้ายครับ ทุ่มไกลมา <laughs> โอ้ทุ่มไกล บอลเป็นของฝรั่งเศสคุณปอนเลยครับ one two แล้วเอ็มบัปเป้ยกแล้วยิงลูกนี้เข้าไปเลยสองประตูต่อหนึ่งครับหายไปจากเกมอยู่พักใหญ่เลยนะครับเอ็มบัปเป้แต่ว่ามีโอกาสแล้วสร้างประตูได้ทันทีครับ <laughs> มาเกฮี เซ็งเลยครับ โอ้อย่าประมาทตัวนี้นะครับร่างโชว์ไทม์ จับบอลดูดกับเท้าแล้วเปลี่ยนทิศทางในการยิงเล่น ทิศทางเดี๋ยวดูอีกทีนึงครับ
The goal France
เบิ้ลฝากกับคริสมันครับแล้วเบิ้ลคืนแตะลูกนี้
after eighty-four minutes is
มาเกฮี
number ten,
เสียเหลี่ยมในการบล็อกนะครับเพราะว่าโดนชิง one two ไปแล้วจังหวะ เอ ไอ วิ่งตามไปด้วยครับวิ่งตามบอลไปนะครับหันหลังให้แล้วฝ่าลูกนี้เห็นเหลี่ยมแบบนี้แล้วคุณปอนดึงมาขวาเลยครับ โอ้โห จอร์แดนพิกฟอร์ดหมดสิทธิ์ครับ สองประตูต่อหนึ่งครับเอากลายเป็นว่าตอนนี้คุณปอนกลับมานำอีกครั้งหนึ่งแล้วแต่ที่สำคัญนี่คือเวลาจะหมดแล้วนะครับเวลาจะหมดแล้ว โอ้โห นี่แชมป์แชมป์ไม่อยากจะนับแล้วนะแชมป์กี่สมัยแล้วเนี่ย จะยี่สิบสมัยแล้วใช่ปะใกล้แล้วนะครับเออตัวเลขนี่ไม่แน่ใจ <laughs> มันเยอะจัดนะครับฝั่งของคุณปอน แต่ว่าทุกแชมป์ ทุกสมัยที่ได้มาเล่นด้วยความ
Substitution for France, number thirteen,
มั่นใจเล่นด้วยความชัวร์นะครับผมถึงแม้ว่า
Griezmann. Number twelve,
มาการันตีคือเราแชมป์
Nkunku.
กี่สมัยขนาดนี้นะ
Number three,
ช่วงท้ายเกมเรายังต้องรักษาสกอร์นะครับผม
coming on the field, number twenty-two,
ดันเกมรับให้เยอะๆนะครับแต่ว่าฝั่งของคุณแทนก็ไม่ยอมแพ้นะครับพยายามจะงัดลูกนี้ก็
Eduardo Camavinga. Number twenty-four,
ลึกไปเข้ามือของไม้เมยองครับ
Makelele. Number seven,
เวลากำลังจะหมดลงครับเหลือประมาณสองนาทีสุดท้ายครับยังไม่รวมช่วงทดเจ็บนะครับจุดพลุมาตัวมรีเอาแล้วครับอังกฤษได้จังหวะบุกต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับผมแต่พื้นที่
Benjamin Pavard.
สุดท้ายเนี่ย
There will be five minutes added time.
โอ้ไปไม่ถึงแล้วตอนนี้ยังไงห้านาทีบอลเป็นของฝรั่งเศสเลยครับมาเกเรเล่ให้ข้างหน้าครับบัปเป้ one two อีกแล้วครับเอ็มบัปเป้ไอ้บัปเป้ออกขวาดีกว่าคามามิก้าคืนนี้บัปเป้บัปเป้โดนสะกิดขาหลังนิดนึงไม่ฟาว ไม่ฟาวครับอาจารย์เล่นต่อไปโอ้โหเลยขึ้นบอลไม่ได้ครับคุณแทนเป็นบอลของคุณปอนอีกครั้งหนึ่งยัดมาใหม่ครับมาติเซลมาติเซลหมุนหนึ่งรอบสองรอบสามรอบก็โดนดักไปแต่ว่าอาจารย์เป่าจบไปแล้วครับน่าเสียดายอยากเห็นการต่อเวลาของคู่นี้ครับโอ้โหคุณปอนมีโอกาสน้อยกว่านะสามครั้งนะครับผมแต่ว่าได้มาสองประตูนะฮะส่วนของคุณแทนเนี่ยมีโอกาสไปสี่ครั้งนะครับได้มาหนึ่งประตูนะเกือบจะฉิวเฉียดได้มาจากลูกปั่นของกอร์ดอนแล้วก็ลูกยิงเช็ดคานเอ้ยเช็ดเสาของแรดฟอร์ดใช่ไหมแม่แต่ก็ได้มาหนึ่งประตูสุดสวยนะครับน่าจะต้องให้สองประตูป่ะลูกเตะมุมนะ <laughs> อ่ะก็ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะแล้วครับผมคุณปอนก็ยังรักษาความสุดยอดอยู่ได้แชมป์เพิ่มอีกหนึ่งสมัยนะครับส่วนคุณแทนมาก็เล่นด้วยความมั่นใจนะช่วงโดยเฉพาะครึ่งหลังนะครับผมก็เกือบจะกลับมาได้เหมือนกันแต่ไปเสียลูกสำคัญให้กับเอ็มบัปเป้ไปนะครับโอเคครับก็ บี ซี แอล เรายังมีประมาณหนึ่งซีซั่นให้รับชมกันก่อนอัปเดตนะครับติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ